ลงแท้งเลยนะ
ไหนวะ
เนี่ยแท้งเยอะๆเนี่ย
เออ โอ้โห เอานี่แหละนี่แหละ ไม่ลงบ้าน
เออโอ้โหมันมีนี่ด้วยเว้ย ซากรถข้างหน้า
ต้องลงยังเนี่ย
ลงแล้ว
เห็นบ้างแล้วโอ้โหกว่าจะเห็นบ้าง โอ้ย
ไม่มีใครเลยไม่มีของเลยวะ
เนี่ย มีปืนอะไรยังไง ไปกูทำอะไรวะ อะไรวะ
มีปืนปะ
ไม่ใช่ ไหน มีคน Stop stop
Surprise, motherfucker.
Stop
เย้
เลยเต็มเลยว่ะ
Help, help. Oh my god. Oh my god.
Stop stop.
Stop, stop.
Talk to me, talk to me.
เฮ้ยใครขึ้นมาวะ เฮ้ยเราไม่ไล่ฟันผม
อยู่ไหน
อยู่ข้างบน ตายไอ้สัตว์
ไม่มีปืน เดิมเลย
เราไม่ไล่ฟันผมมาดิ
โอ้ยิงจนหมดแม็กอะผมอะ เหลือสามแล้ว ข้างล่างมีคนข้างล่างมีคน เฮ้ยดู stop stop
ไอ้ลูกบอล
หยุดนะใครหยุดใครมึงหยุด มึงหยุดทำไมมึงหยุดทำไมเหี้ย
ตายละ
หยุดโน้มมวยไทย เหี้ย
ไอ้ท่านนี้ได้กระเป๋าอ่ะ
เบียร์ว่า ไม่มีเหี้ยอะไรเลยศพมัน ป่ะ
แป๊บนึงปั๊มยาก่อน วิ่งไปไหนแล้ววะเอ้ยวิ่งไปทางนู้นไม่รอดนะ
เขาอยู่ตรงข้ามอยู่ตรงข้าม แม่งเหลือ7 นัด
ไปเดือปะ เฮ้ยผมมีลูกกระสุนปืนนั้นน่ะ
เอามาดิ
ทิ้งแล้วทิ้งแล้วใช่ป่ะ
เออไป
โอ้ยไปข้างหน้าไม่รอดแน่
เนี่ยข้างหน้าเนี่ยเป็นกระซากรถอ่ะ
โอ้ยจะรอดเหรอมันวิ่งมาจากตรงนั้นกัน
รอดครับเจ้าผม เราไฟอยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยมีมีด เฮ้ยล้อผมเต็มเลย
ตายสัตว์
มีอีกเปล่า
Not now dude not now thank you for my thank you for the car เหี้ยหัวแตกเลยเหี้ยไอ้สัตว์ อ๋อ
เฮ้ยมีปืนกลนั่นนิด
เอาไปเลยไปเลยเดี๋ยวผมเอาเองก็ได้ไปก่อน
เดี๋ยวผมเอาลูกซองมาแล้ว โอ้ยสัตว์ได้ลูกกระสุน5 ลูก ไปดีฟ้าขึ้นรถไป
เนี่ยเรารถมาให้ไอ้สัตว์มาขึ้น
เฮ้ยอย่ากดชิปอย่ากดชิปขับธรรมดา
โอ้ตัวแรงครับ เอาระเบิดแล้ว หาเขาก่อน เฮ้ย ตอนนี้เราอยู่ไหนวะ ดีครับ เกือบรอดแล้ว
เฮ้ยหมวกกันน็อกเนี่ยมีเปล่า
มีคนมาข้างหลังมาข้างหลัง อ๋อมันระเบิดรถกูอีกแล้วไอ้เหี้ยอะไรข้ามันแล้ว
รถระเบิดไอ้สัตว์
Come on man come on come back come back back to me เฮ้ยมันดักกลับมาได้ครับมาได้ครับโอ้ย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 
ไอ้เหี้ยมัน
โอ้ยโอ้ย
ไอ้เหี้ยผมตายไอ้สัตว์
Come on come on come on man
ไอ้เหี้ยรถระเบิดไอ้สัตว์
มาเด้อมาเด้อมึงขับรถอ่ะ Come on โอ้โห ยิงแม่งก็ไม่โดน กูมีกระสุน30 นัดเฉยหรอกไอ้สัตว์ก็มายิงมึงแล้ว มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย มาเว้ย มาแด
ยังไม่ตายเหรอวะ
โอ้ยเหี้ยตายว่ะ <laughs> โอ้